โอ้ โอ้ย หอมคัก หอมเซาะ หอมซอด หอมปะล้ำปะเหลือ ພຸ້ນນະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກັບຊ່ອງກິນທ່ຽວໄປກັบສາວລາວ ກິນງ່າຍຢູ່ງ່າຍຕามสไตล์สาวลาวนี่ เห็ดอันขาว เห็ดขอนขาว มีคนขอมาว่าหมกเห็ดให้เบิ่งแหน่สาวเพียว แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ระบุว่าเป็นเห็ดหยังเนาะ สาวเพียวก็เลยใช้เป็นเห็ดขอนขาวเนาะ อันหมกแบบปิ้งไฟเด้อ แบบสูตรสาวเพียวเนาะ คือหมกปิ้งไฟสาวเพียวจะบ่ใส่ข้าวเบือ มันติดใบตองพี่น้อง มันแล้วก็ไหม้ใบตอง ถ้าเฮาแบบหมกนึ่งจั่งใส่ข้าวเบือเด้อ เฮาจะบ่นิยมใส่ข้าวเบือ ถ้าเป็นหมกปิ้งไฟเนาะ มา เฮาก็สิมา โอ้ย เบิ่งแหม มดคันกัด มาตัดตีนเห็ดเนาะ ไทยเอิ้นขาเนาะ <laughs> ลาวเอิ้นตีนเห็ด ก็สิเอาไปล้างจั่งเอามาหมก ถ้ามีเห็ดเฟืองน้อยๆ นะพี่น้อง บ่แม่นดอกใหญ่นะ ที่มันขึ้นตามธรรมชาติ ที่ขึ้นนำตอเฟือง ขึ้นนำกองเฟือง อันนั้นมันจะหมกแซ่บ อันนี้ใช้เป็นแบบว่าเห็ดปลูกดอก อันนี้บ่แม่นเห็ดธรรมชาติดอก มาพี่น้อง เฮาตำมันหอมแดง หัวสิงไค มะเขือใส่ มาพี่น้อง มาปรุงบัด ลมก็พัดวอดๆ ได้ แต่ก็ฮ้อน แดด โอ้ย แต่ละมื้อ ใส่ปลาแดก แป้งนัว รสดี พอ เฮาคลุกเคล้าแล้ว <laughs> อย่าลืมผักอีตู่เด้อล่ะ <laughs> สิลืมอีก หูดใส่โลด พี่น้อง ว่าสิเฮ็ดหมกเดียว สิได้บ่บุ <laughs> หมกพะโล้เด้อ หมกรุ่นนี้ <laughs> เอ้ย หมกเห็ด เดี๋ยวมันก็ยุบลงพี่น้อง เหลือน้อยเดียวดอก ว่าตอนแรกๆ นะมันสิห่อได้บ่นะ นี่ หมกเดียวกินหมดบ้านหมดเมือง หมกเพื่อบ้านเพื่อเมือง นี่ ได้แน่นอน บัดนี้ ปิ้งไฟ พู้น พระเอกประจำช่อง อันอีหลีใด๋พี่น้อง บ่แม่นตั้งเว้าใด๋ เวลาเฮาอันสิถ่ายคลิปแหน่ เพิ่นอันกินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็แล่นเข้ามา มานอน เวลาสาวเพียวถ่ายคลิปแล้วก็แล่นออกเด้ บ่แม่นตั้งเว้าใด๋ เป็นแบบนี้ประจำ ก็คือแบบว่าฮู้หน้าที่เจ้าของว่าต้อง <laughs> ย้านบ่ได้อันกินอันข้าวบ่ <laughs> ฮู้หน้าที่เจ้าของ เป็นแบบนี้ประจำ โดโด้นะ แต่โบโบ้นี่ค่ะ หมดฤดูกาลอันติดสาวแล้ว ก็ยังไปอยู่ เป็นแบบนิสัยแบบนั้นโดด อันโบโบนะ ไปตลอด คำว่าเปรียบเทียบคนนี่ก็คือมักเลาะ แล้วก็เกเรแน่นะ <laughs> โบโบนะ มันเป็นนั้น แต่อันโดโดนี่ ถ้าว่าเพิ่นไปแต่ช่วงฤดูกาลช่วงเมื่อกี้นี่แหละ นอกนั้นก็บ่ไปแล้วได้พี่น้อง อยู่แต่นำคน ติดคนพร้อม ไปไสก็ไปนำ ไปนอนหม่องใดนั่งหม่องใดก็ไปนำ เป็นแบบนี้ อันนี้นะ โอ้โห หนักขนาด โอ้ บักใหญ่ น้ำย้อยเอาเบิด ใส่บ่จางบ่พี่น้อง ปรุงเพื่ออยู่เด้นี่ มันสิจางคือเก่าแล้วเนาะ น้ำย้อยออก เอา ปิ้งต่อไป แล้วก็สุกดอก เอาพี่น้อง ได้แล้ว อ้าย แดดฮ้อนๆ แล้วมานั่งเฝ้าเตา โอ้ โอ้ย หอมคัก หอมเซาะ หอมซอด หอมปลาล้ำปลาเหลือ พู้นน่ะ น้ำนัวย้อยออกเบิด เอ้ย ใส่ลูกโดดนำ แซ่บคัก เอ้า ผู้ใดขอเมนูนี้มา มากินนำกัน เห็ดขอนขาว แซ่บพี่น้อง หอมผักนางตู่ มีคนบอกว่ากินข้าวคำใหญ่ๆ เลย <laughs> เขาบอกคำใหญ่หลาย ผู้บ่าวสิย้าน กินคำน้อยเป็นตาบ่อิ่มนะเพื่อน <laughs> มาพี่น้อง ทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ กินนำกันทุกผู้ทุกคนเลย ขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมกันพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี